เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันครับ วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดชเอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณณัฐเดชและคุณผู้ฟังนะคะ วันนี้ยังคงติดตามกับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือ เชียงราย เชียงใหม่ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดลำพูน ที่ตอนนี้เองทางปภ.เขาก็มีการแจ้งเตือนภัยมาแล้วนะคะ ให้เฝ้าระมัดระวังน้ำที่จะเข้าท่วมบ้านเรือนนะคะ ก็ให้ขนย้ายสิ่งของ แล้วก็รวมไปถึงการอพยพกลุ่มเปราะบางออกจากพื้นที่ด้วยขณะเดียวกันค่ะในเรื่องของเอ่อไฟไหม้ รถบัสทัศนศึกษาก็ยังคงมีความคืบหน้ามาให้ติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ ครับ ซึ่งวันนี้เองที่การประชุมวุฒิสภานะครับ ก็มีการเสนอญัตติด่วน พิจารณาเรื่องของเหตุเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษา มีการสะท้อนแนวทางนะครับ เพื่อป้องกันเหตุไปยังรัฐบาลด้วย ก็มีสวหลายท่านออกมาอภิปรายครับ รวมไปถึงการทำงานของกรรมาธิการคมนาคมวุฒิสภาเองก็ได้เรียกทางด้าน กรมขนส่งทางบกนะครับ มาชี้แจงถึงเหตุที่เกิดขึ้นด้วย แล้วก็มาซักถามในข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวรถครับ
ค่ะ ก่อนจะไปติดตามเรื่องของไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษานะคะ ทางด้านของวุฒิสภาก็มาติดตามสถานการณ์อุทกภัยกันก่อนค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีค่ะ มีการสั่งการเพิ่มศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่ม หรือว่าสปช.ส่วนหน้าในทุกจังหวัดที่มีความเสี่ยง เพื่อประเมินสถานการณ์เป็นรายชั่วโมงให้กับประชาชนในพื้นที่ท้ายน้ำนะคะเรื่องนี้เปิดเผยโดยที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีค่ะ แล้วก็ยังเป็นโฆษกของสปช.ด้วย ก็คือนายจิรายุห่วงทรัพย์ โดยเปิดเผยค่ะว่าที่ประชุมสปช.มีการติดตามสถานการณ์น้ำแม่น้ำปิงที่เอ่อล้นเข้าท่วมเขตเศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้รับรายงานว่าระดับน้ำที่จุด พี หนึ่ง สะพานนวรัตน์มีแนวโน้มลดลงต่อเนื่อง และก็คาดว่าจะกลับเข้าสู่ระดับตลิ่งที่ สามจุดเจ็ด เมตรได้ภายในวันนี้ แต่อย่างไรก็ตามจากการติดตามมวลน้ำคุณณัฐเดชคุณผู้ฟัง
ครับ
ก็พบว่ามวลน้ำจำนวนมากจากแม่น้ำปิงที่เคลื่อนตัวผ่านตัวเมืองเชียงใหม่ จะก่อให้เกิดผลกระทบในพื้นที่ตอนล่างของแม่น้ำปิง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร มีการออกประกาศขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมใน สาม อำเภอด้วยกัน ได้แก่อำเภอสารภี อำเภอหางดง และอำเภอสันป่าตอง ทำการเคลื่อนย้ายสัตว์สิ่งของยานพาหนะขึ้นที่สูง รวมถึงอพยพผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มเปราะบางไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวด้วย แล้วก็เรียกว่าให้มีการอพยพภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หากต้องการความช่วยเหลือก็สามารถติดต่อผ่านสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ได้เลยค่ะ
ซึ่งพื้นที่จังหวัดต่อมาเนี่ยที่ต้องบอกว่าติดกับจังหวัดเชียงใหม่คุณทัดดาวคุณผู้ฟังครับแล้วก็ไม่ได้ห่างไกลกันมากเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นพื้นที่รับน้ำ
ค่ะ
อีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือจังหวัดลำพูนเองทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยได้ส่งข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนภัยในระดับสามในพื้นที่เสี่ยงน้ำล้นตลิ่งเจ็ดตำบลของอำเภอเมืองลำพูนจังหวัดลำพูนนะครับได้แก่ตำบลเหมืองง่าตำบลอุโมงค์ตำบลต้นธงตำบลประตูป่าตำบลริมปิงตำบลหนองช้างคืนตำบลมะเขือแจ้ให้เตรียมรับกับสถานการณ์โดยการขนย้ายสิ่งของและอพยพกลุ่มเปราะบางในส่วนของการให้ความช่วยเหลือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีการจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว สิบหก จุดด้วยกันรองรับประชาชน ได้ แปดร้อยเก้าสิบ คนซึ่งปัจจุบันก็มีผู้เข้าไปพักจริงเนี่ย สองร้อยสาม คนส่วนการดูแลกลุ่มเปราะบางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ได้เตรียมโรงพยาบาล สาม แห่งได้แก่โรงพยาบาลสวนปรุงโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่และโรงพยาบาลประสาทจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งปัจจุบันมีผู้ป่วยพักรักษาตัวอยู่ สี่สิบเอ็ด คนนอกจากนี้ยังมีการระดมทีม เอ็ม ซี เอ ที ที ประกอบด้วยจิตแพทย์นักจิตวิทยาพยาบาลจิตเวชและสหวิชาชีพเข้าไปดูแลสภาพจิตใจของผู้ประสบภัยซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมีภาวะความเครียดสะสมอยู่ในระดับสูงครับ
ด้านการระบายน้ำนะคะ กรมชลประทานเองมีการนำเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำพร้อมกำจัดวัชพืชที่ขวางทางน้ำด้วยเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชน แล้วก็ให้น้ำไหลลงไปยังเขื่อนภูมิพลโดยเร็วค่ะ ซึ่งขณะนี้ปริมาณกักเก็บของเขื่อนภูมิพลยังอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร หรือว่าคิดเป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของความจุเขื่อนเท่านั้นค่ะ
ซึ่งนายจิรายุกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าในส่วนของพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาขณะนี้ยังคงระบายน้ำอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและได้บริหารจัดการน้ำเหนือเขื่อนเพื่อให้ปริมาณการระบายน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยาคงที่และต่อเนื่องเพื่อลดผลกระทบให้กับพื้นที่ท้ายน้ำส่วนกรณีที่มีการเผยแพร่ข่าวคันดินแตกเหนือเขื่อนเจ้าพระยาได้ตรวจสอบพบว่าเป็นคันดินชั่วคราวที่ใช้ป้องกันพื้นที่เกษตรบริเวณตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำริมแม่น้ำได้ทำคันดินชั่วคราวป้องกัน ซึ่งความเสียหายของคันดินดังกล่าวก็ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อชุมชนในวงกว้างแต่ประการใดครับ
ขณะที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่ากำลังฟื้นฟูจังหวัดเชียงรายให้กลับคืนสภาพภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะที่ปรึกษาสปช.ส่วนหน้าพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ก็ลงพื้นที่ไปนะคะ เพื่อประเมินหน้างานก่อนที่จะระดมความช่วยเหลือเครื่องมือทหารช่างในการเข้าฟื้นฟูพื้นที่ประสบภัยค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ทางด้านพลเอกณัฐพงษ์ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการฟื้นฟูบ้านผาจม อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งกองทัพเรือรับผิดชอบการฟื้นฟู ก็พบว่าแม้ว่าจะมีโคลนที่เป็นอุปสรรคในการคืนสภาพพื้นที่ แต่โดยภาพรวมยังเดินหน้าตามแผน ทางนี้ได้ชื่นชมความเสียสละนะครับ แล้วก็ความมุ่งมั่นของกำลังพลที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็ง พร้อมย้ำนะครับถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานท้องถิ่นแล้วก็กองทัพที่จะฟื้นฟูชุมชน เพื่อให้ประชาชนนั้นสามารถกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วครับ
ส่วนกองทัพอากาศค่ะ มีการนำกำลังพลจากกรมปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการอากาศโยธินเดินทางถึงกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ส่วนที่กำลังลุยน้ำเร่งอพยพประชาชน แล้วก็แจกจ่ายอาหารน้ำดื่มให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ชุมชนโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย ชุมชนป่าแดด และอำเภอสารภีอย่างเร่งด่วนค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีภารกิจในการช่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยสูงวัยออกจากพื้นที่ประสบภัยให้ได้อย่างปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับก็เรียกว่าสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือปีนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับคุณทัดดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
หลายสัปดาห์ก่อนจังหวัดเชียงรายก็เพิ่งจะอ่าเสร็จสิ้นกันไป
อืม
ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยแล้วก็
ค่ะ
อยู่ในระหว่างการฟื้นฟูถัดมาไม่กี่สัปดาห์ก็เกิดอุทกภัยที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างที่ทราบกันดีตอนนี้นะครับก็หลายๆพื้นที่ก็ถูกน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนซึ่งหลายหน่วยงานตอนนี้เองก็ระดมกำลังกันเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะ ก็ขอให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ขอให้สถานการณ์คลี่คลายโดยเร็ว แล้วก็กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วค่ะ นี่ก็เป็นช่วงแรกที่มาฝากกันนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ วุฒิสภาเองก็หยิบยกเรื่องของอุบัติเหตุเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษานะคะจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากขึ้นมาพิจารณาเป็นญัตติด่วน
ครับ
แล้วก็จะได้สะท้อนแนวทางการป้องกันเหตุซ้ำไปยังรัฐบาล เดี๋ยวติดตามรายละเอียดช่วงหน้ากับช่วงจับกระแสนิติบัญญัติค่ะ
ช่วงนี้ติดตามกันต่อกับจับกระแสนิติบัญญัติครับ อย่างที่บอกไว้ว่าการประชุมวุฒิสภาวันนี้นะครับ มีการพิจารณาญัตติด่วน เพื่อสะท้อนแนวทางการป้องกันเหตุเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษาไปยังรัฐบาลครับ ต้องจริงจังเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยครับ โดยการประชุมวุฒิสภาวันนี้ได้พิจารณาญัตติด่วนเรื่องขอให้วุฒิสภาพิจารณาหาแนวทางในการป้องกันแก้ไขและช่วยเหลือเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกรณีเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนเพื่อเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีดำเนินการนะครับ ซึ่งนายวุฒิชาติกัลยาณมิตรสมาชิกวุฒิสภาเป็นผู้เสนอ นายวุฒิชาติบอกนะครับว่าจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาส่งผลให้มีนักเรียนและครูบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากนั้นถือเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจต่อผู้สูญเสียและสังคมอย่างยิ่งอีกทั้งสังคมยังตั้งคำถามถึงสาเหตุของไฟไหม้มาตรฐานความปลอดภัยของตัวรถมาตรฐานการตรวจสอบและรับรองความปลอดภัยของตัวรถจากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ความรู้ความสามารถของคนขับในการที่จะป้องกันหรือระงับการเกิดอุบัติเหตุตลอดจนการซักซ้อมความพร้อมเพื่อเผชิญเหตุด้วยเหตุเหล่านี้วุฒิสภาจึงจำเป็นต้องพิจารณาหาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อนำไปสู่การวางแผนป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้ำนอกจากนี้ต้องพิจารณาแนวทางช่วยเหลือและเยียวยาโดยเฉพาะการเยียวยาทางจิตใจแก่ญาติผู้เสียชีวิตซึ่งสำคัญไม่น้อยไปกว่าการหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีเสียงบางช่วงบางตอนนะครับของนายวุฒิชาติเดี๋ยวไปรับฟังกันครับ
ตามที่ได้เกิดเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพญาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี บนถนนวิภาวดี เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้มีนักเรียนและคุณครูได้รับบาดเจ็บ รวมทั้งเสียชีวิตมากถึง ยี่สิบสาม ราย เนื่องจากไม่สามารถหนีออกมาจากรถบัสคันไฟไหม้ได้ เหตุการณ์ดังกล่าวเป็นเรื่องที่เศร้าสะเทือนใจทั้งต่อครอบครัวผู้สูญเสียและสังคม อีกทั้งก่อให้เกิดคำถามหรือข้อสงสัยถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงดังกล่าว เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลให้สังคมเกิดคำถามมากมาย ว่าอะไรเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของตัวรถ มาตรฐานในการตรวจสอบและรับรองความปลอดภัยของตัวรถ จากหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ความรู้และความสามารถของผู้ขับรถในการป้องกันและระงับการเกิดอุบัติเหตุ จนถึงการเตรียมความพร้อมหรือซักซ้อมให้แก่ผู้โดยสาร เมื่อมีเหตุ ด้วยสาเหตุของอุบัติเหตุ ที่เป็นไปได้ข้างต้นจึงมีความจำเป็นที่วุฒิสภาจะต้องร่วมกันพิจารณาศึกษาเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดอุบัติเหตุ เพื่อนำไปสู่การวางแผนป้องกันเพื่อปิดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในลักษณะดังกล่าวขึ้นซ้ำอีก
ด้านนางสาวรัชนีกรทองทิพย์นะคะ ก็กล่าวอภิปรายโดยบอกว่าโศกนาฏกรรมในครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นหากผู้รับผิดชอบทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถและตรงไปตรงมา โดยกล่าวถึงประเด็นการทัศนศึกษานะคะ บอกว่ายังควรที่จะมีอยู่นะ เพราะว่าจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้เรียนถือว่าเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้นอกห้องเรียน แต่สิ่งสำคัญเลยคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังสวรัชนีกรบอกว่าก็คือต้องคิดนะว่าจะทำยังไงให้การไปทัศนศึกษาเนี่ยเป็นไปอย่างปลอดภัย
ครับ
ต้องกำหนดอายุระยะทาง การค้างคืน การเพิ่มงบประมาณให้กับโรงเรียน เพื่อสามารถจัดกิจกรรมการไปทัศนศึกษานี้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ นอกจากนี้ค่ะสถานศึกษาเองเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับทักษะการเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินด้วย ก็จะต้องให้ความรู้แก่ผู้เรียน แล้วก็ต้องมีการฝึกปฏิบัติด้วย ส่วนเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยของรถบริการสาธารณะนะคะ ก็ควรที่จะมีการตรวจใบอนุญาตผู้ขับขี่ อุปกรณ์ความปลอดภัยภายในรถ ไม่ว่าจะเป็นค้อนทุบกระจก ถังดับเพลิง ชุดผจญเพลิง การติดตั้งถังแก๊สต่างๆกรณีนี้ก็มองว่าควรที่จะยกเลิกเพื่อความปลอดภัยต่อผู้โดยสารค่ะ มีเสียงการอภิปรายในญัตตินี้มาฝากด้วยค่ะ ไปฟังกันค่ะ
กิจกรรมทัศนศึกษา ยังเป็นกิจกรรมที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน การเรียนรู้ไม่ได้มีเฉพาะในห้องเรียน แต่ยังต้องมีนอกห้องเรียนด้วย จะทำอย่างไรให้การทัศนศึกษาเป็นไปได้อย่างปลอดภัย วันนี้หลายหน่วยงานก็ได้ออกมา ตระหนักกับสิ่งที่เกิดขึ้น และหาวิธีป้องกันร่วมกัน การทัศนศึกษายังมีความเป็นจำเป็นอยู่ แต่เราต้องกำหนดอายุของนักเรียนที่ไปรวมถึงระยะทาง และต้องคำนึงถึงการพักค้างคืนด้วย อีกทั้งเรื่องของการเพิ่มงบประมาณให้กับโรงเรียนที่สามารถจัดกิจกรรมทัศนศึกษาได้อย่างปลอดภัย ย้ำว่าได้อย่างปลอดภัย ดิฉันเข้าใจว่าโรงเรียนเล็กๆ ต่างจังหวัดจำนวนผู้เรียนน้อย เมื่องบประมาณคิดเป็นรายหัว แน่นอนว่างบประมาณก็ยิ่งน้อยลงไป เป็นไปได้ไหมที่รัฐบาลจะเพิ่มงบประมาณให้กับโรงเรียน เพื่อส่งเสริมกิจกรรมผู้เรียน อีกทั้งก่อนที่จะออกไปทัศนศึกษา และตลอดที่นักเรียนเรียนอยู่ในโรงเรียน เราควรหันมาจริงจังเกี่ยวกับเรื่องทักษะการเอาชีวิตรอดในสถานการณ์ฉุกเฉินให้กับนักเรียนได้อย่างจริงจังเสียที
สวรัชนีกรยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับ บอกว่าในอนาคตรถบริการสาธารณะทุกคัน รวมถึงรถไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี ควรต้องติดตั้งเครื่องดับไฟอัตโนมัติด้วยสารเคมี แล้วก็ควรมีการอบรมผู้ขับขี่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นการทบทวนมาตรการดูแลความปลอดภัยเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และประเด็นสำคัญครับ รัฐบาลเนี่ยต้องจริงจังกับการแก้ปัญหาคอร์รัปชันที่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเองคุณทัดดาวคุณผู้ฟัง สังคมก็ตั้งข้อสังเกตเป็นวงกว้างเลยนะครับ ถึงกรณีการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยของรถบริการสาธารณะจากหน่วยงานของรัฐครับ
ค่ะ ซึ่งก็มีสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านนะคะ ลุกขึ้นอภิปรายแสดงข้อคิดเห็นต่างๆ แนวทางต่างๆนะคะ แล้วก็ทางที่ประชุมเองเนี่ยก็เห็นควรให้สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานำข้อเสนอแนะเหล่านี้ค่ะ
ครับ
ส่งไปยังรัฐบาลเพื่อพิจารณาดำเนินการนะคะนอกจากที่ประชุมวุฒิสภาคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังคะก็มีการหยิบยกประเด็นนี้เนี่ยมาหารือต่อเนื่องด้วยในคณะกรรมาธิการการคมนาคมของวุฒิสภาเนี่ยแหละค่ะที่มีนายวุฒิชาติเป็นประธานกรรมาธิการนะคะก็เรียกว่าเป็นการประชุมสืบเนื่องเลยวันนี้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงค่ะทางด้านของกรมการขนส่งทางบกก็ส่งรองอธิบดีมานะคะเป็นตัวแทนของอธิบดีค่ะก็คือนายเสกสมอัครพันธ์ก็เดินทางมาประชุมกับคณะกรรมาธิการเวลาช่วงประมาณบ่ายโมงนะคะช่วงแรกนายเสกสมมีการไล่เลียงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมไปถึงข้อมูลของบริษัทเจ้าของรถบัสแล้วก็คนขับรถด้วยว่ามีใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ขณะที่ส่วนของตัวรถค่ะเพราะว่ามีการจดทะเบียนสองครั้งครั้งแรกนานมากคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันนะคะก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะก่อนจะจดทะเบียนใหม่อีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากมีการดัดแปลงโครงคัสซีนะคะรวมไปถึงขนาดสัดส่วนจำนวนที่นั่งแล้วก็ตัวถังทางบริษัทเนี่ยมีการทำประกันอุบัติเหตุไว้กับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยรวมถึงบริษัทวิริยะประกันภัยค่ะ
โดยนายวุฒิชาติได้สอบถามถึงการจดทะเบียนรถคันที่เกิดเหตุในครั้งแรก เป็นการจดทะเบียนใช้ชนิดเชื้อเพลิงก๊าซ ซี เอ็น จี หรือไม่ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกชี้แจงนะครับว่าในครั้งแรกจดทะเบียนใช้เครื่องยนต์ดีเซล แต่ไม่มีข้อมูลว่ามีการขอเปลี่ยนไปใช้ระบบก๊าซ ซี เอ็น จี เมื่อไหร่ จากนั้นนายวุฒิชาติสอบถามถึงการจ่ายเงินของบริษัทประกันภัยทั้งสองแห่งว่าขณะนี้ได้จ่ายเงินให้กับครอบครัวผู้สูญเสียแล้วหรือยัง รองอธิบดีกรมขนส่งชี้แจงนะครับว่าขณะนี้ทางบริษัทมิตรแท้ประกันภัยได้จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ส่วนบริษัทวิริยะประกันภัยอยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบเอกสาร แต่เชื่อว่าจะต้องสั่งจ่ายตามที่บริษัททำประกันเอาไว้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีเงินเยียวยาจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยของสำนักนายกรัฐมนตรีให้การช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นความคืบหน้าการเกาะติดเหตุเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษานะคะ คราวนี้ค่ะมาติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการของทางสภาผู้แทนราษฎรกันบ้าง ก็คือคณะกรรมาธิการการต่างประเทศนะคะ วันนี้รองประธานกรรมาธิการการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร สสจุลพงษ์อยู่เกตค่ะ มีการมาแถลงข่าวถึงบทบาทนายกรัฐมนตรีในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่จะมีขึ้นที่เวียงจันทร์ประเทศลาวนะคะ โดยบอกว่าจากการติดตามเห็นว่าประเทศไทยนั้นยังขาดพลังอำนาจในหลายเรื่องที่จะดึงดูดความสนใจจากประเทศคู่เจรจานอกอาเซียน อีกทั้งยังมีผู้นำคนใหม่ของประเทศอาเซียนเข้าร่วมประชุมด้วย ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ และนายกรัฐมนตรีจากกัมพูชาดังนั้นเนี่ยความสนใจของประเทศคู่เจรจาอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น สหรัฐ ออสเตรเลีย อาจจะพุ่งไปที่ผู้นำประเทศเหล่านี้ก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ รวมถึงประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์นะคะ และนายกรัฐมนตรีของไทยเองก็อาจจะไม่ได้รับการแบ่งเวลาในการเจรจาแบบตัวต่อตัวแต่ขอว่าอย่าสนใจเรื่องนี้มากค่ะ อยากให้ไปดูที่ผลลัพธ์ของการประชุมในครั้งนี้มากกว่า ก็มุ่งเจรจาไปที่ผู้นำของเมียนมา ลาว และกัมพูชา ในปัญหาสามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกค่ะ ก็คือปัญหายาเสพติด ต่อมาก็เป็นเรื่องของน้ำท่วมข้ามพรมแดนที่เกิดจากเส้นทางธรรมชาติตามพรมแดน และสุดท้ายเรื่องฮอตฮิตเลยคุณผู้ฟังคุณณัฐเดช ก็คือเรื่องของ
ครับ
call center นั่นเอง ก็อยากให้นายกรัฐมนตรีไปแสดงออกอย่างเจาะจงให้ทราบถึงเจตนาของประเทศไทยนะคะ ในการที่จะกำจัดปัญหาเหล่านี้ค่ะ เช่นอาจจะมีบอกไปเลยว่าจะกำจัดปัญหาเหล่านี้ได้ภายในระยะเวลาเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ปี สอง ปี นับจากนี้ก็บอกว่าอย่าเพียงแต่ว่ายกปัญหาขึ้นมาเจรจาแบบลอยๆค่ะ
ส่วนกระแสดราม่าที่นายกรัฐมนตรีอ่านสคริปต์ในเวทีผู้นำนั้น ทางนายจุลพงศ์ก็บอกนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สาระของเนื้อหาที่ตนสนใจเนี่ยคือสนใจว่านายกรัฐมนตรีพูดอะไรไปบ้าง ซึ่งก็ยังไม่เห็นรายละเอียดจากกระทรวงการต่างประเทศจึงไม่ถือเป็นสาระครับ
ค่ะ ก็ต้องติดตามนะคะ ในเวทีการประชุมเวทีผู้นำอาเซียนที่จะมีขึ้น เรียกว่าถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมก็จะมีการหารือแบบทวิภาคี สาม ประเทศ จะได้ติดตามกันว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ทางนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำประเทศไทยไปผลักดันในเวทีประชุมผู้นำอาเซียนค่ะ
ครับและทั้งหมดนี้คือรายการสถานีนิติบัญญัติในวันนี้ครับคุณผู้ฟังสามารถกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับพวกเราสองคนได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้คุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ